นั่นหายไปไหนหายไปตายแล้วเหรอ มันตายตั้งแต่เมื่อไหร่วะโอ้ยมันจมมันติดแมปน่ะ <laughs> เออเอ็งก่อนแล้วกันเอ็งก่อนแล้วกันอืม อืม เออเรียบร้อยไอ้นี่ติดแมปเนี่ย อ่ะ <laughs> จมแมป ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้กำจัดเราไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็อาจจะมาใหม่ถ้าเราตาย เกมสไตล์โซคือถ้าตายพวกนี้มันก็เกิดมาใหม่นะ นี่เรามีอาวุธด้วยนะอาวุธก็เก็บตามทางได้นะ เข้ามาเลย เข้ามาเราผมมีมีดนะ มุมกล้องอาจจะใกล้ไปหน่อยนะผมพยายามหันช้าๆกัน เพราะว่าสถานที่มันแคบแล้วก็ เราก็มองใกล้ด้วยนะ คือเราต้องไปทุกที่อยู่แล้วนะแต่ว่า <laughs> ผมว่าผมย้อนกลับดีกว่า คือเกมนี้ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วเจอสถานที่ใหม่อ่ะย้อนกลับเลยนะถ้าหากว่ายังไม่ได้เคลียร์